น้องพี่น้อง
สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนคลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลง
สวัสดีครับ
ทงลงทาหาหยังล่ะตาทอง
โอ้ยว่าจะมาเก็บผักติ้วนี่พี่น้องจักหน่อยนี่
ไปรุ่นเบิ่งเด้อจ้า
มันงามหรือบ่งาม
หาเก็บผักเตียว
มาพี่น้องมา
อืม อยู่ในสวนเด้อจ้าเด้อลงทงลงทาในสวนในหยังหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องมาไป แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายเนี่ยเด้อ ไปลุย เขาไปแล้วเขาไปแล้วไปหาเก็บผักติ๋วไปไว้ทาน ซุปเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งผักติ๋วด้วยจ้าเด้อ เห็นบ่พี่น้องอุ้ยเจ้าปีนี้คือเจ้ามันบ่ไข่ดกเนาะเท่าเนาะ อือ ต้นที่ยายเคยเอาด้วยจ้าเด้อนี่ นี่ ปีนี้ไม่ใครดกเลย เออ เห็นบ่พี่น้อง อ๋อเก็บเท่าเก็บปืดพูน เห็นบ่พี่น้อง ปีนี้มีใบนำสุปีมีแต่ดอกรวยช่วยเนาะเฒ่า อ่า
ดอกทั้งดอก ทั้งใบ
มีถึงดอกถึงใบเอาทุกอย่างเลยเฒ่า ไปต้ม ตำปนใส่เขียดที่หามาเนาะพี่น้องเนาะเออ แซ่บแซ่บโอ้ยเลยตัวเฒ่านี่
มันลุยแน่แล้วมันลุยแห้ง
อืม พี่น้องเห็นบ่ นี่ เก็บไว้เหมือนพระเจ้าไม่เตะ อันนี้ก็เก็บเลย ใบมันบ่เอานะ
ใบมันหลายแล้วพี่น้อง
นะเอาแต่ดอกมัน มามามาเด้อมันเก็บแม่ยายเด้อ <laughs> คลิปแรก ของปีเนาะเฒ่าเนาะ
คลิปแรกของปีนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ ผักติ้วหรือดอกผักติ้ว บ่ขึ้นที่เนาะเจ้าเอาใจต่ำๆนี่แหละ
เอาตำๆนี่ก็พอแล้วล่ะพี่น้อง
อืม เก็บแล้วก็ใช้ไปเก็บผักบุ้ง เนาะพี่น้องหาผักบุ้งอีกวันนี้ คลิปที่สองของยายหาเก็บผัก บุ้งหรือเก็บผักอันนี้ไปไว้ท่า เก็บผักหยัง เก็บผักติ๋วไปไว้ถ้าซุปเนาะจ้าเนาะ ถ้าซุปถ้าป่น
ป่นใส่กบใส่เขียดใส่ปลาทู
เออที่หามาเนาะเจ้า หามาทำกิน
ใส่ปลาทูน้ำเลยพี่น้อง
ใส่กระปูน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บอีสานบ้านเฮา ต้องกินบ้านๆนั่นสิแหละ งามแห้งต้นนี้เนาะเฒ่า งามมีแต่ดอกเลย ปีนี้มันบ่หนาวบ่เฒ่าจะมาเป็นจังซี่เนาะ
หนาวมันหนาวบ่ทน
มันหนาวบ่โดนตาทองว่ะ อือ
หนาวด้นๆนะ
อืม มีแต่ดอก อันนี้แต่ดอก อิหยังดอกมะม่วงยังบ่ไข่อันนี้เลยเนาะปีนี้ ผลสิดีบ่เนาะพี่น้องเนาะ อืม จะได้กินข้าวกินน้ำบ่เนาะ <laughs> ดึงลงมา
กระปู
เอาขอยจะดึงไว้ให้ ดึงเอา <laughs>
ง่ายเลย
เปิดพี่น้องดอกเนี่ยงามๆเนาะแถวเนาะ ดอกงามเนาะพี่น้องเห็นบ่ เออเบิ่งไกลๆด้วยจ้าเด้อ
บานบาน
อืมดอกกำลังบานกำลังตำป่นแสบ เออ แดดร้อนแห้งแห้ง พี่น้องนะได้เต็มกระตาแล้วนี่ เห็นบ่ พาดบ่ต้องขึ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เก็บเอาทั้งไตเลย
เห็นเห็นนาง
นี่ มามามาเอาในยายเด้อ
เงียเหมือน
สุผู้สุคน ยายกองให้ตาทองนำอื้อ หูด โอ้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 ถือตากไว้นี่ กองน้ำเก็บน้ำ เปิดนั่น
พากะลูด
<laughs> ได้ขึ้นคือเก่า <laughs> พี่น้อง อืม ขึ้นเดินไปหาดอกมันแล้ววะ ได้แต่ใบมันซุปบ่แซ่บมันบ่คือดอกมันแล้ววะ อืม ใบมันนี่ก็ต้องต้มใส่ดอกกระเจียวเนาะเฒ่าเนาะ
แก้วกันโดนเนาะ
เออแจวในกันอุ้ย
แซ่บ
สมอำบำในกันเลย
หอมอำลำ
สมอำลำ
หอม
<laughs> หอมอำลำติ ตะทองว่ะ ต้ม หอมอำลำเลยแจว กับดอกกระเจียว ฝนบ่ตกดอกกระเจียวก็บ่ออกนะเฒ่า <laughs> ดอกกระเจียวหมู่เพิ่นปลูกไว้เพิ่นก็ได้กิน เดี๋ยวนี้ไปหาในโขงในป่าก็บ่ใครมีได้เนาะเจ้าเขาเอามาปลูกหมดเนาะ หายาก เก็บเท่าเก็บเอา พ่อพี่น้อง เอื้อนะเอื้อนะ เอื้อนะ ระวังเด้อเท้า ขึ้นดีๆเนี่ยเด้อเท้าเท้าแล้ว <laughs> อืมเห็นขับเป็น เสียงรถ เพิ่นว่ารถเพิ่นเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย
ไปมาครับรถย่างเดินว่า
หมดเลยกระตา ตาย เก็บได้หลายบนเก็บได้เต็มกระหล่นกระตาบ่แห้งเหี่ยวหมดตาทองว่ะ พอพอพอเท่าพอแล้วพอแล้ว พอพอไปเต็มกระตาแล้วเหี่ยปึ๊บนั่นเออ เหี่ยวหมดเลยนั่นกระตา ผักบุ้งมาให้ยายเอาไปใส่มาม่า กินได้จ้าเด้อนี่ เห็นบ่ผักบุ้ง
เอาหยอดเหี่ยวนี่นะยาย
เออหยอดจ้อยๆแล้วค่อยมักจ้อย งามเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเท่าเก็บ ยายบ่อยากลงไปมันเลิกแห้ง <laughs> ให้แต่ตาทองเก็บ บ่พี่น้องงามบ่ นี่ นี่เอาไปต้มซุป แซ่บๆ พูนตาทองลงไป เก็บให้ยาย พยามโผนโตกมาน้ำหลายๆผู้ยังจะพักใหญ่เนาะพี่น้องเจ้ามันสิหยอดใหญ่ ผักบุ้งแบบนี้แหละ แกโลแก <laughs> ตาหวาน โอ้เอาแต่อ้วนๆเจ้าบ่จอยคือเจ้าของ นะ ฮะ เออ แต่ยายบ่ทันได้สะดอก เพิ่นสูไปแล้วนี่มัน บกแล้วนี่ มาเก็บแต่ผักบุ้ง <laughs> ป้าเด่นเหลือเด่นเด่นเนาะเท่านี้มันดินอยู่นี่เนาะ แม่นบ่เท่า โอ้จับบ่หมดเออมันก็มีป่ากระเดิดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องนี่
ย่างไปให้ดึงช้อช้อ
เออ
ใส่แว่นตาบ่ฮู้ว่า
<laughs> ไปพัดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ งามแห้ง
เอาเอาเอา
แม่นหยังเถา
เอาเขาเก็บไป ใส่กว่ากว่าแต่
ก็เก็บไว้แต่ใส่ก๋วยเตี๋ยว เอาไปเอาไปขายให้เขานะ <laughs> เก็บไปแต่หมูเฮาไปผัดเลยเท้า
มันยอดบ่น้อย
<laughs>
เฮ้ยเสือโครงน้ำแท้
ให้เท้า ปาดปาดเบิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้ออือแนมหยังแนมหา อือเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเออ
ชินนะนี่
เออยายก็สิจบคลิป มาหาเก็บผักติ๋วกับผักบุ้งไว้เพียงแค่นี้แหละยายจ๋าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ใจยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประกันใดยายขออภัยด้วยจ้ายายรักพี่น้องด้วยจ้าสวัสดีจ้าจะก็ติดตามคลิปยายต่อไปัได้ด้วยจ้า
สวัสดีคร บ
คลิปจะมาหากินนะเท่าเนาะ
ไปละพี่น้องบัดนี้
<laughs>
ได้ก็ตักไปกินได้
อืม